ไม่แล้ว
ตอนนี้หารือ
งานแตกเหรอ
มียาสูบนะฮะชื่อเสียงของ ก็คือปลูกยาสูบมันเยอะ เป็นมวลเป็นบุหรี่แล้วเนี่ยนะฮะก็ยังสามารถใช้เป็นสารป้องกันและ
ก็ได้มาโอกาสนะครับ มาร่วมบินโดรนนะครับ ก็ถือว่าไม่เป็นพิษเป็นภัยนะครับ ก็สามารถพบได้ทุกพื้นที่นะครับผม นะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ก็สามารถบินได้นะครับผม ก็สามารถ1ลำนะครับ ก็สามารถที่จะศักยภาพในการบินเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักเนี่ยก็ถือว่าเรามีค่าใช้จ่ายก็ถือว่าจะถูกกว่าค่าแรงนะครับ ซึ่งเมื่อเทียบแล้วเราก็จะมีการในเรื่องของ โดยระดับการ บินนะครับ ก็ถือว่าเราจะบินไม่สูงมากแล้ว
สิ่งสำคัญที่สุดนะครับในเรื่องของ พี่น้องชาวจังหวัดพะเยา ตลอดจนถึงพี่น้องในจังหวัดใกล้เคียงนะครับสิ่งที่ผมต้องการ ที่จะแก้ปัญหาพี่น้องเกษตรกร โดยการแก้ปัญหาแบบยั่งยืนไม่ใช่ว่าเป็นการแก้ปัญหาให้ผ่านไปแต่ละปีนะครับสิ่งสำคัญที่สุดณเวลานี้ที่ผมกำกับดูแลนะครับองค์การตลาดเพื่อเกษตรกรเนี่ยนะครับ ผมได้ มอบนโยบายว่าทุกจังหวัดจะต้องมีตลาดอตก.เพื่อรองรับ ผลิตผลของพี่น้องเกษตรกรในแต่ละจังหวัดนะครับซึ่งเมื่อวานผมได้สั่งการไปยังประธานบอร์ดนะครับ ตลอดจนถึงรักษาการผอ. อตก.นะครับว่าณเวลานี้เราไปเซ็น MOU ไว้กับการบินไทย ซึ่งในแต่ละวันในการบินไทยประกอบเลี้ยงผู้โดยสารเนี่ยประมาณ 80,000 กว่ารายนะครับขณะเดียวกันเราก็ส่งอาหารให้กับ เรือนจำต่างๆปีหนึ่งหลายพันล้านนะครับ วัตถุประสงค์สำคัญจะต้องเอาของซื้อจากเกษตรกรเป็นหลักอย่างผมยกตัวอย่างที่จังหวัดพะเยาเลยครับเดี๋ยวผมจะให้ตั้งที่จังหวัดพะเยา เข้าใจว่าจะเป็นตลาดที่ตำบลบ้านใหม่นะครับเพื่อรองรับผลิตผลทางเกษตรทั้ง9อำเภอ และจะส่งให้อตก.ก็จะไปส่งนะครับตลาดใหญ่ต่อไปนะครับ นี่เป็นเรื่องสำคัญ การเกษตรในยุคนี้นะครับในยุคใหม่นะครับจะต้องลดต้นทุนการผลิต และมีตลาดนะครับเอาการตลาดนำภาคการผลิตนี่ถือว่าเรื่องสำคัญโดยเราจะใช้รูปแบบของพะเยาโมเดลนะครับสำหรับพี่น้องที่อาศัยอยู่อำเภอปงก็เช่นเดียวกันการปลูกข้าวโพดนะครับโดยเฉพาะยิ่งข้าวโพดหลังนาหรือข้าวโพดบริเวณที่พี่น้องปลูกกันอยู่นะครับเราจะแก้ปัญหาอย่างจริงจังนะครับให้เป็นรูปธรรมเร็วๆนี้นะครับส่วนปัญหาเรื่องภัยแล้งถือว่าเป็นวิกฤตนะครับถึงเป็นวาระแห่งชาติณเวลานี้นะครับเราในนามรัฐบาลกำลังแก้ปัญหากันอย่างรูปธรรมนะครับในจังหวัดพะเยาก็ ก็จะมีการระดมสมองของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการแก้ปัญหานะครับวิกฤตภัยแล้งปีนี้นะครับซึ่งในเวลานี้ผมสั่งการนะครับมาทางจังหวัดพะเยาแล้วในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นกรมชลประทานกรมฝนหลวงกรมพัฒนาที่ดินนะครับจะต้องแก้แบบเป็นรูปธรรมไปพร้อมๆกันแบบบูรณาการนะครับ
ครับคณะได้เดินเข้ามาพบปะท่านผู้บริหาร ของจังหวัดและกระทรวง ดร.รักษาธรรมสอนที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและด้วยนะครับ
การแสดงหนูน้อยสะบัดชัยนะคะ เป็นการตีกลองสะบัดชัยนะคะ และระดับชั้นประถมศึกษาค่ะ ซึ่งเราได้รับการท่านรองกัญญารัตน์ศรีใจ รองนายกเทศมนตรีตำบลยิง และบ้านโดยทั่วไปนะคะ ลีลาในการตีมีลักษณะโลดโผนกอบกับการตีด้วยนะคะทำให้การแสดงการตีกลองสะบัดชัย และเป็นขวัญกำลังใจให้แก่เหล่าทหารหาญในการต่อสู้ ให้ได้ค่ะ
เอากินตังไปแล้วหนึ่งแบงค์
เอาละค่ะ เตรียมเงินได้เลยค่ะทุกท่าน เทศบาลตำบลยิงค่ะ
กราบคารวะ
เรียน ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการจังหวัดท่านหัวหน้าส่วนราชการ สื่อมวลชนและท่านผู้มีเกียรติที่
ถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นรู้ตูการผลิตใหม่ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสพกร สำหรับการจัดงานในวัน Field Day ในวันนี้ การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จำนวน 4 สถานี
ท่านรองผู้ว่าจังหวัดพะเยา ท่านรองอธิบดี ผมรู้สึก ยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่วันนี้
ครับ อันนี้นางรัตนาพร
นายสุพงษ์หลานวงศ์
ครับเราจะอ่านไปเรื่อยๆนะเพื่อความรวดเร็วสูงรัฐบาลก็สนับสนุนเงินช่วยเหลือต้นทุนการผลิตให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวเป็นเงินค่าช่วยเหลือเก็บเกี่ยวอีกนะครับ เชิญครับให้เลย3ท่านเลยครับเชิญเลย เข้าไปรับเลยยืนความกรุณาย้ายด้วยนะครับ ฐานเรียนรู้ต่างๆด้วย
นี้เป็นการเรียนรู้แต่ละได้รวมการเรียนรู้ทั้ง4ฐานนะคะแต่ละฐานของตนเองนะคะสำหรับท่านเกษตรกรท่านอื่นๆที่
อันนี้เป็นของยางสมัครคนหนึ่ง
สร้างมันติดที่ไหนก็เลยในการก่อสร้างเขาได้มาเอาข้อมูลมาเรียนใน
ถ้ามันเสร็จ
มีแต่ขี้วัวขี้ควายแต่เหนื่อย
ตอนนี้แสดงภาพเป็นแค่นี้ เซฟไม่
วันที่1 พฤษภาคม
15 พฤษภาคม